อันนี้จะเป็นสั่งอะไรมาครับ จะเป็นสั่ง
ขนม
ขนมเป็นกล่องสุ่มนะครับขนมกล่องสุ่มนะครับ
อืม
กล่องละหนึ่งร้อยบาทเดี๋ยวเรามาเปิดดูกันนะครับว่าในกล่องจะมีขนมอะไรบ้าง เยอะจริงไหม
อยู่ไหน
ขนมอยู่ไหนหาเยอะจริงไหมนะเปิดดูเลยเปิดพร้อมๆกันเลยครับ ตึ้งตึ้งอ่าเปิดพร้อมกันเลย ไหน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  ไหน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  อ่า ลองมือ เอ้ยเอ้ย ว้ายมาแล้วมีอะไรบ้าง อะไรเนี่ย
โอ้โห
โอ้โห โอ้คนเลย กระจายเลย โอ้โห
โอ้โหโอ้โห
อะไรอ่ะ
มีเยอะแยะเลย
อะไรอ่ะ นี่อะไรอ่ะทุเรียน ทุเรียนขนม ขนมเด็กๆทั้งนั้นเลยครับ โอ้โห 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 โอ้โห
โอ้โหมีเยอะแยะเลย
โอ้โห
ขนมไผ่ดอ
ขนมโอ้โห ขนมไข่ดาวโอ้โห โอ้โหขนมอะไรเนี่ย โอ้โหมีเยอะเลย โอ้โหนี่อะไร กระบอกใส่นำ
เห็น้นะ
ใส่กระบอกใส่น้ำด้วยนะครับ ขนมทุเรียนโอ้ยขนมอะไร ขนมอะไรโกโกวาหรือขนมอะไรเนี่ย
นี่
ไข่ดาว ขนมไข่ดาวด้วยโอ้โห อะไรเนี่ยขนมอม แตกกันอีก
แต่ดินไหนงอไหน
ฮะ
แต่ดินไหนนอนไหม
นี่ ขนมอะไรเนี่ย
แต่ดินไหนนอนไหน
กินไข่ดาวไหมเออ กินไข่ดาวไหมอ่ากินไหมกินไข่ดาวไหม
ครับ
กินไข่ดาวเป็นจะกินไข่ดาว เป็นอยากกินไข่ดาวอ้าว เดี๋ยวดูสิ
อยากกินไข่ดาว
โอ้โห นี่ไง ว่าต้องแกะนี่อีกทีนึง
แกะ
มาแกะยังไงอ่ะ
แกะ
อ๋อนี่ไง อ๋อมีช้อนให้ด้วยมีถุงให้ด้วยอ๋อเอาใส่นี่เอาใส่ตรงนี้เอาใส่ในกระทะนี่ เอาใส่ในกระทะก่อนแกะไข่ดาว แกะไข่ดาวใส่ในกระทะก่อน อึ๊บ วาย
นะ
ดาวนี่ไง
นะนี่
ไข่ดาวคว่ำหน้า
ไข่ดาวกลับด้าน
ไข่ดาวกลับด้าน แมว
นี่นี่
หอมเหรอ อ่าขนมเด็กนี่น่าอร่อยจริงๆอ่ะ เวลากินต้องเคี้ยวให้ละเอียดนะครับ
คำพอ
เดี๋ยวมันจะขำคอ
เดี๋ยวมันจะติดคอ
เดี๋ยวมันจะติดคอ
ปด
ครับ
ข้าง
เดี๋ยวมันจะติดคอ
ครับ
ปดดักตัน
เอออ้าว
ปดดักตันหน่อย
อ่ะโอเคได้แล้วครับขนมไข่ดาวทอดไข่ดาวก่อนชู
ดักตันหน่อย
อ่ะเห็นไหมได้ยินไหมได้ยินเสียงไข่ดาวทอดไหม เจ็บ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  ทอดไข่อยู่ครับแอนทอดไข่แล้วครับ อ่าได้ยินไหมน้ำมันอ่ะน้ำมันมันแตกอ่ะ เก็บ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 นะเห็นไหมเห็นไหม
หด
เออทอดทอดไม่ทอดไม่ทอด อ่าชิมดูสิอร่อยไหมชิมไข่ไข่แดงเลย ชิมไข่แดงเลย
งับ
อื
อร่อยไหมอร่อยหรือเปล่า
ม ต้องเคี้ยวให้ละเอียดนะ อ้าว
อร่อยไหมครับ
โอ้โห
อร่อยไหมครับ โอ้โหโห
โอ้
ของ
ของเยอะแยะเลยเนี่ย
ขนมเยอะเลย
ของทั้งนั้นเลย โอ้มีลูกอมด้วย อะไรอีกโอ้กินให้หมดทีละฟอง
โอ
ให้ดอ้
อ่าได้ไข่ดาวกี่ฟองเนี่ยโอ้
ให้นอนให้นอนนอนนอน
ไข่ดาวหลายฟองเลยเนี่ย สามฟองสี่ฟองเลยเนี่ย
ให้นอน
ห้าฟองเลยเนี่ย
ให้นอน
โอ้โห
ให้นอน
นี่ก็นี่อะไรไม่รู้เนี่ยขนม
ให้นอน
ข้าวโอ้ยไข่ดาวเยอะแยะจริงๆเลย เนี่ย ขนมอะไรเยอะแยะเลยเนี่ย โอ้โห
โอ้
ว้าว
ว้าว ขนมเยอะแยะเลย
ขนมกล่องสุ่มนะครับ
เนี่ย เนี่ย
นี่อะไรอะไร
เนี่ย
นี่คืออะไรเนี่ย อะไร โอ
นี่
้
เป็นอะไรครับ
นี่
ขนมอะไรเอ่ย
ขนมอะไร แกะแกะแล้วขนมอม อมแน่เลยเนาะ แกะแล้ว ไม่กินเก็บไว้ที่เดิมเอา
ทับ
เอากินไหม
ทับ
อ๋อมันมีอันนี้ให้ด้วยนี่ไงนี่ที่แทงนี่ที่จับเนี่ย นี่ที่จับอ่ะอ้าว
นี่
ไหนดูสิ เดี๋ยวใส่ตรงนี้ใส่ตรงนี้ อึบเสียบเข้าไปใช่ไหม เฮ้ยทำไมไม่ได้อ่ะ ทำไมไม่ได้
นี่
เสียบแบบนี้เหรอ
งับ <laughs> งับเลย
กินทีละอันลูก กินทีละอันครับเอออมอมลูกอมอม อมอมขนมอมอ่าอมแบบนั้นแหละเออ นั่นแหละ
พุ่มที่ดินหินพุ่ม
อะไรอ่ะ โอ้ยกินทีละอันไม่ได้แล้วลูก อ๋อ อันนี้ก็อมนะเนี่ยอมนุ่มๆเหนียวๆนะเนี่ย ใช่ไหม อมนุ่มๆเหนียวๆเลยเนี่ย อ้าว อ้าว อะไรเออ
เออนี่ของแก้ว
อ่าสำหรับคลิปนี้เป็นก็ ขอตัวไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์ กดถูกใจกดติดตามให้เจแปนด้วยนะครับ เอาบ๊ายบายก่อนลูกบ๊ายบายบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายเพื่อนๆก่อน กินแล้ว กินแล้วครับจิ้มใหญ่เลยครับ จิ้ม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 
กินไข่กินไข่อย่างเดียวแล้วครับ
นี่ของเล่นเนี่ยของแก้นี่นะ
ใช่ครับ